เปิดได้เหลือ10
โดน ไม่ตายวะ
เราเฮ้ย
เต้ท้าเดิมพันพี่เต้เดิมพันด้วยสูตรพี่เต้
เราต้องใช้สูตรล้อมไอ้วอลแล้วต่อยหัว
ได้ขังเลยเนาะ
ไปขังแล้วต่อยหัวเลยไป
เราเข้าบ้านกลางวางสโมกหมดเลยเล่นหัวเลย
ไม่มันนั่งอยู่ข้างๆมันได้ยินหมดแล้ว
เออเอาเลยบอกเขาเข้ามา
เข้ามาดิ
เข้ามาดิ
เอาคนได้สัตว์ไม่เอาระเบิด
<laughs> เฮ้ยพี่เต้
โดน
เต้โดนได้ไงเนี่ยไม่มีปากไม่มีเสียงเลยไม่ร้องเออร้องแอะหน่อยเลย
ตัวท้ายตัวท้าย แอะ
ตายเงียบมาก
โอ้โหกิ๊กกุ้ย
สวย
อุ้ยไอเหี้ยอุ้ยไอเหี้ย
เฮ้ยบาเลตบาเลต
มีอาการด้วยต้มจืดกู
ลุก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  บาเลต
ไอ้ อย่าซ้ำอย่าซ้ำ
ไหวเชลไหวเชล
ลงมาแล้วไอ้ดีมชุบเพื่อนแล้ว
เฮ้ย ไอ้บ้านโดเรมอนเฮ้ยบ้านโดเรมอน
เฮ้ยดีมมึงปล่อยชุบเพื่อนทำไมตายแล้วไอ้ดีไอ้โง่
สวยเหลือนี่เหลือตัวหาเหลือตัวหา
บ้านโดเรมอนเพื่อนโดเรมี่จัดมัน พี่เต้ยัดเลย
เฮ้ยไม่
มาต่อยพี่เต้มาต่อย
<laughs>
สวยสวยสวย
พวกโง่
ผมไม่ได้เดียวเวกเตอร์แต่ผมเดียว
มึงรู้ไหม
ผมไม่ได้เดียว
ปลดล็อกบัฟ
ที่พวกมึงชนะได้เพราะกู
EP รวดเร็วให้ทุกคนแล้ว
จริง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 พี่เต้
ฮ่าฮ่า
เต้ท้าไฮไลท์ดิพี่เต้เนี่ยเอาปืนไฮไลท์มา
เออไฮไลท์เปล่าพวกมึงอะ
อะไรหวานเยียบเลยหวานกูเปล่าเยี่ยเนี่ย
โอเคไฮไลท์นะเกมนี้ไฮไลท์นะเกมเนี้ย
กติกาไฮไลท์ใช้ไข่ล้อใช้หมวกสาม
เอา
<laughs> เฮ้ยไอ้กูซื้อปืนไม่ทัน แย่แล้ววิกเตอร์กระบอกเดียว โอ้ยโดนดิ
ลุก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 
เฮ้ย
เฮ้ยกูจุ๊บเองกูจุ๊บเองกูจุ๊บไว้
<laughs> คืออะไรวะ
ตัวเดียว
นะ
กำลังไปพี่เต้กำลังไป
ขอของหน่อย
ไปได้บ้านได้เคนได้เคนทนายไอ้นี่ไม่เป็น
โอเคพี่โอเค
อยู่น้ำบนอยู่น้ำบน
เคนไหนวะพี่ เคนไหน
โอ้ เฮ้ย
เอามึง จับพ่อประจำก่อนลูกนะ
เฮ้ยคนอยู่ไหนวะ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
นกล่วง
เฮ้ย เฮ้ย
เจอแล้ว
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ย
โอ้
อากาศตายอากาศตาย
ย
เอ้าเอ้า
โอ้ย
โอ้โหโอ้โห
เอ้า
พ่อหนุ่มน้ำมัน
โอ้ย
ตาย
พืช
ตาย
โอ้ยตามมัน
โอ้ย โอ้ย
ตามเลย
ตามมา
โอ้
ตามมา
ไฮไลท์ ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์ยิงหัวเวกเตอร์ไฮไลท์ยิงหัวเวกเตอร์
ไฮไลท์วิกเตอร์ไฮไลท์วิกเตอร์
พวกมึงไหวกันบอกว่าเฮ้ยพวกไก่
โอ้ อันนี้คือพี่ด่าเขาหรือด่าเรา
เฮ้ยนี่ ด่ามันด่ามัน
ฟื้นฟู EP ให้ทุกคนแล้ว
โอเคโอเคด่าอีกด่าอีก
เฮ้ย ไม่มีกูก็สู้ไม่ไหวหรอก
มึงออกจากบ้านกูไป
จริงอย่าไปยอม
เขาเรียกว่า damage น้อยแต่เพื่อนน่ะ100%เว้ย
อย่ายอมเลย
ปิดไอวอลปิดไอวอล
อีกแล้ว
มึงโดนตูดรู้เตี๋ยวต่อเดี๋ยว
เฮ้ยโดนระเบิดโดนระเบิด900โดนระเบิด900
First blood.
ไอ้กูโดน
ไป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 
จะตายแล้ว
Double kill.
ครับจังหวะนี้ต้มจืดนะหาวัตถุดิบทำอาหารนะครับวัตถุดิบมีอยู่3 ชิ้นนะครับเขาจะทำได้หรือไม่
นักล่าวัตถุดิบต้มจืด ตอนนี้จืดแล้วเหลือต้มเผ็ด
เฮ้ยกูรู้ปานมันกูรู้ปานมัน
กระโดดลงไปเลย
ปุ้งเป้งไม่โดนเป้งเป้งเป้ง
มา มาเด้
ยิงคนออยิงนกบายต้มจืดครับ
คิดตื้นเนี่ย
ยิงนกจนท้อง
เฮ้ย พี่เต้ damage 600ได้ยังไง
เขาเรียกว่าตัว cover
โอเคตัว cover นะ
ฟื้นฟู EP ให้ทุกคนแล้ว
ถึง damage ไม่มีแต่กำลังใจมีเต็มร้อย
ใช่ครับเขาเรียกว่าแท้งของทีม
จริง จริง
โอ้ แล้วรู้ได้ไงเนี่ย
ในบ้านมีในบ้านมีในบ้านมีมันจับเอสุดท้ายเลย
มีใต้บ้านต้มจืดใต้บ้าน
ตายแล้ว
ดาว
หน่อยหน่อยเบอร์สี่
มาครบ150 มาครบ 150เอามันเอามัน
ชุบหน่อยชุบหน่อยไอ้เบอร์สี่ชุบหน่อย
ยุบกันมันยุบกันจ่อมัน
เจ็บมาก
จ่อมั นจ่อมัน
จ่อมา
โถมเลยโถมเลย
ทีมจ๋าพี่มาแล้ว
เอ้ยมีตัวกูสามตัวเลย
โถมได้โถมได้สามศพสามศพสามศพ
Double kill.
สามเลย
เอาไป
มึงหน่อย
ลุง กูเป็นกิ้งจังวะ
มาด
ฟื้นฟู EP ให้ทุกคนแล้ว
ิ
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
เล่นเข้าสิ้น
ได้เหรอเรียกตาแบบ ช้างน้อยยังไม่รู้นั่นแหละ
โคตรเข้าเส้นเล่นเข้าเนื้อ
เฮ้ยพวกมึงเล่นตึงๆนี่ ไม่มันเลย
เก่ง
เฮ้ยพี่
อะไรกันเนี่ย
น้ำเห็นพี่เพิ่มมา300ได้ไง
เพราะว่าเมื่อกี้ทำศพ
บ้านไม้บ้านไม้
เฮ้ยกูไม่สนช้าแล้ว
150 จะดาวแล้วยิงแล้ว
โดน
เฮ้ยพี่ตาดีไง
เฮียโดน เฮียโดน
อย่าทำเฮีย
ขอบคุณนะ
เฮียไปมันจะมาแล้วมันมาเอาเฮียแล้ว
หมอกูยอมแล้ว
First blood.
เข้าบ้านไปแล้ว
หนึ่งสองสามเก้าหนึ่งสองสามเก้า
ย่า
ว้า
เออ
ว้า มันบ้าแล้วมันร้อนแล้วมันร้อนลนแล้ว
ฟื้นฟู EP ให้ทุกคนแล้ว
โอ้ยมีอากาศแล้วนะ
ของอยู่นี่
อาการออก หยามไม่แบบหยามเกลียดยูซี่ยัดอะไรเงี้ย
เออยูซี่เลยยูซี่เลย
ของ
ทิ้ง
ยูซี่
อยู่นี่
เลยทิ้งเลยทิ้ง
ล้วนอ่ะ
ของอยู่นี่ของอยู่นี่ของ
ปืนเลยทิ้งปืนเลย
ทิ้งเลยทิ้งเลย
อยู่นี่ ของอยู่นี่ของอยู่นี่
ทิ้งเลยยูซี่ยูซี่
ของอยู่นี่ของอยู่นี่ ของอยู่นี่ของอยู่นี่นะ
เอ้ยอยู่สิ
บอล
<laughs> มึงโดนแน่
ว้า
ว้า
เฮ้ยกูโดนเม็ดเดียวเฮ้ย
เฮ้ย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  โอ้โหพลังยูซี่อีเหี้ยล่วงเป็นมะม่วงเลย
First blood. Double kill.
พลังยูซี่
ยังวิ่งไปไม่ถึงไหนเลย
พลังเวกเตอร์พลังเวกเตอร์
เฮ้ยยูซี่ใหม่ยูซี่ใหม่อย่าไปยอม
แก
มึงทุบตู้ไปเลย
แก
เฮ้ยเปิด G18 ดีกว่า
โคจี 18เอาไหมเอา
เฮ้ย G18 เลย
เออมาจี18
ราชา
ฟื้นฟู EP ให้ทุกคนแล้ว
ราชา
แคมป์ไหมแคมป์แคมป์แคมป์รอท้ายวงแคมป์รอท้ายวง
โอเคโอเคพี่บ้านไม้บ้านไม้
นั่งแคมป์นั่งแคมป์
ยิงมันดิยิงมันดิเอาปืนพวกยิงมันเอาปืนพวกยิงมัน
ปิดไว้ปิดไว้
ไปเลย เอา
แคมป์วงแคมป์วง
ปิดไว้
แคมป์วง ปิดไอวอปิดไอวอ
ปิดไว้ปิดไว้
มัน
เออ ไอ้นี่มึงมานอนใต้ตีนกูทำไม แย่แล้วอย่าให้ระเบิดเข้ามาได้ปาควันปาควันบทปังทัศนวิสัย
เย้
โอ้ยโดนสไนแล้วแย่แล้ว มาแล้วไปชิดตัวแล้ว
เอาไปพวก
ปาควันปาควัน
โอ้ยโอ้ยดาวแล้วช่วยด้วย
มีมือมีมือ
มันจะเข้ามาแล้ว
ไอ้เหี้ยเด็กจะโดนปืนพกยิงตาย
ตัวอยู่ไหนตัวอยู่
นี่อย่างเงี้ย
โอ้ยมันยิงตีนมันยิงตีน
ไอ้วอไอ้วอ
เฮ้ยควันหมดแล้วควันหมดแย่แล้วควันหาย
ไปหัน
โอ้
ตายแล้วจะตายแล้ว
ยิง
มันจะตายแล้ว
มาแล้ว
Double kill. Double kill.
เอาไว้ให้เขามีกูไงวะ ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยพี่เต้เราใช้สูตรเดิมเราใช้สูตรเดิม เราเปลี่ยนปืนเราเปลี่ยนปืนเราใช้อูซี่ดีกว่า
อัปเกรด อัปเกรดอัปเกรด
เฮ้ยสไนล้วนสไนล้วน
เอาเลยเอาเลยอัปเกรดอัปเกรด
ตอนไหนด้วย เราต้องไหนเนี่ย
ฟื้นฟู EP ให้ทุกคนแล้ว
เราปาควันแล้วเรายิงเลยเรายิงในควันเลย
เหี้ย ปืนแดงแป้เลยเจ๊ปืนแดงแป้เลย
ยิงแดงแป๊ดนะครับ
ตั้งไอ้บอสตั้งไอ้บอส
ไม่ตั้งไม่ตั้งยิงเขาไม่ตายหรอกสี่คนน่ะ
โอ้โหเหี้ย
ไปเลย
ไปเลยไปเลย
ให้ตัวละเม็ดสไนสี่ตัวไม่เหลือแม้แต่กระดูก
ข้างในข้างในปาดไปเจอเลย
บน บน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 
เราขึ้นเราขึ้น เราขึ้น
ตายแล้ว
ปาควันก่อนปาควันก่อนพี่
มีอะไรมีอะไรใส่ให้หมด
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ดาว
โอ้ย
ดาว
หนึ่ง
ดาว
หนึ่ง
มีอะไรใส่ไป
แล้วดาวแล้ว
ดาวแล้ว
ต่อเลย
มีอะไรใส่ไป
เอออยู่กูก่อน
ไอ้หัวแตกไอ้เหี้ย
มันชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้
หัวแตกสองเอ้ย
ไม่ไหวเลย
มาวัดหัววัดหัวของหัว
Double kill.
มันปั๊มยาอยู่มันปั๊มยาอยู่เอาไปเลย
เก็บตามเลยอ๋อ
อ่า
ราชา
จะมันมาทำไมอะ เก่งไม่กลัว กลัวขี้นก
เกิด
มันยอมแพ้แล้วมันยอมแพ้กันแล้ว
เล่น3-3เปล่าเนี่ยพี่เต้ย้ายไปนู่น
ไฮไลท์เปล่าไฮไลท์เปล่า
กูจะเอาให้
ได้
ไฮไลท์ไฮไลท์
เพื่อนดาวลงห้องแบตจะหมดแบตจะหมด
เหรอลงห้องเหรอ
พี่มาพี่เอาพี่ไว้พี่
แบตจะหมด
เรามีลงห้องเหรอเพื่อน
ไม่รู้เพื่อนได้บอกเขาแล้ว
มาก็
เฮ้ยพี่เต้ผมนะจะมีลงห้องอ่ะแอดไว้ได้ไหมพี่เต้
โอเคโอเคโอเค
ไว้เล่นกันนะพี่เต้
ไว้จัดใหม่
โอเคพี่เต้ ไว้เจอกัน